เอครับนาเอครับแทนที่นาเอจะเลือกไปเวเนซุเอลาหรือเอธิโอเปียแต่เลือกที่จะไปญี่ปุ่นมึงนี่รักความสบายจริง
ครับ น้องน้องรักความสบายพ่อมึงญี่ปุ่นโคตรลำบากเลยไอ้เหี้ย
ๆคำเตือนเนื้อหาในคลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพ เสียงหรือพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม อาจมีคำหยาบคายหรือเนื้อหาที่สุ่มเสี่ยงต่อการเลียนแบบ เด็กและเยาวชนควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองที่สามารถให้คำแนะนำได้อย่างเหมาะสม และอย่าทะลึ่งไปดูใกล้งูจงอางนะไอศาสตร์
นี่แหละ
ควายไฮเทค
ควายไฮเทคพ่อมึงเถอะ มึงอะควายไฮเทค
แป๊บซี่แมนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมชังจีบีดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอรักแป๊บซี่เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเสื้อแดงฟ้าจะสื่อว่าพรรคเพื่อไทยกับภูมิใจไทยจับมือกันหรอเอ
มึงจะสื่อได้หมดเลยชีวิตมึงจะสื่อเนี่ยเออ
ไม่น่าเชื่อนะครับว่าประเทศที่สะอาดสะอาดอย่างญี่ปุ่นจะต้อนรับไอขยะเปียกนี่เครื่องหมายสี่เหลี่ยมแยกขยะเครื่องหมายสี่เหลี่ยมซีโร่หรือสี่แม่ เอาเขามาใส่ ควายโชกุน
มึงอะควายโชกุนนี่เหี้ยหนึ่งกูทำไมสมองมากกูมาปุ๊บน้ำลายยืดอีกแล้ว
ลุงเคยขับรถอยู่ดีๆเห็นควายวิ่งไล่ขวิดเด็กลุงเลยจอดรถแล้ววิ่งลงมาช่วยควายขวิดไหมครับ
เออ นี่ เนี่ยมึงดูความคิดมันเนี่ย
ลุงเอครับไปญี่ปุ่นตั้งนานเอดขึ้นหน้าแล้วหรอครับ
ควายวิ่งไล่เด็กอยู่ว้าวหมอขุดอยู่จอดรถจอดรถ
เอาเก้าอี้มาบังข้อความด้วยครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมทางสปอนเซอร์ฟันสปอนบ๊อบ
จอดแป๊บนึง ช่วยเด็กไม่ ไปช่วยควายกูขวิดเด็กเหี้ยอะไรเป็นควายต่อมึงดูมันดิเนี่ย
มีเขาแสดงว่าลุงโตถ้าอุลตร้าแมนสภาพแบบนี้กูขอเชียร์สัตว์ดีกว่าวะเครื่องหมายสี่เหลี่ยมจะปกป้องโลกสภาพปกป้องฟันตัวเองก่อน
no มึงดูดิ
แต่งอุลตร้าแมนแต่ไม่ยมบาลสดใส
no no มึงดูดิเนี่ยปกป้องโลกปกป้องตัวเองให้ได้ก่อน มึงดูมันนะพวกมึงว่าจริงไหม อืม
คางทูเวฟันทูโทนหน้าทูเรศ
เออ
แหมแหมแหมแซวนิดแซวหน่อยไม่ได้เลยนะเดี๋ยวนี้เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอเปลี่ยนไป
เอา เออ
อีปะโปอิโตอีปะปะโปอิโตอีปะปะโปอิโตอีปะปะโปอิโตอีโปอิโตอีโปอิโตอีปะปะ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 โปอิโตอีโปอิโตอีโปอิโตอี
นะฮะ ตุยตุยพ่อมึงเถอะ มึงเป็นอะไรวะ เป็น เหี้ยอะไรกันเนี่ย
คนเหล็ก